สวัสดีครับพบกับผมเด็กเกมมิ่งนะ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเอาตัวรอดกันนะครับ อยู่ มีเกิดมาใกล้ใกล้ป่าใกล้ใกล้ต้นไม้ดี อาจจะมีหลาย part นั้นเนี่ย
วัดก็ไม่ค่อยไปไปแต่วัดที่ไม่มีพระมีน้อยๆแล้วไม่มีคนไปทำ
นะฮะ อาจจะมีเสียง คนพูดอยู่นะ ก็ขอไปด้วยไม่คุยโทรศัพท์
เราก็ได้ใช้ของเรา
Make sense มากต้นไม้ไม่ลอย แถมฉันยังตัดต้นไม้ได้ ตัดต้นไม้เลยนะครับ ทำไมไม่เป็น achievement เก็บวะ โอเค เอาปลูกผักไป อือฮะ ไปมาแปรรูป เอามาหนึ่งอันนะฮะ เอาไม้ต่อ เราต้องสร้างบ้านนะ อ๋อทัดก่อน
แต่วัดที่อยุธยาค่ะมีหลวงตาอยู่แค่สององค์ไม่ค่อยมีอะไร วัดศรีพวงเป็นวัดบ้านเกิดของแม่ค่ะ วัดศรีพวง อยู่ที่อยุธยา
นะ
อืม
ตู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 
อ๋อมาอยู่ตัวเมือง
ตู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 
พี่รู้จักไปทั่วหมดนะ รู้จักไปทั่วเลย
ไม่ขาดแคลนต้นไม้ นะ ถ้าใครอยากให้มีต้นไม้เยอะๆก็ทุบไปเรื่อยๆแล้วทุบใบไม้มันจะดอกนี้มาแล้วเราก็วาง ได้ดอก
อืม
มาแปรรูปก่อนนะมาแปรรูป โอเคนะ มีไม้61พอสร้างบ้านได้อยู่ เร็วนะ เร็วนะโว้ย
อืม
สร้างบ้านใกล้ๆป่าใกล้ๆน้ำมันจะดีนะ ตรงนั้นแหละ
ค่ะ สนุกดีก็ดีไงได้รู้จักอะไรตั้งเยอะ พูดถึงตรงไหนก็รู้หมด ดีจัง
นะฮะ
อืม
อืม อืม อืมมีมาเยอะเลย โอ้โห เว้ย ทุบไป เอาตัวรอด 0.2.0.5 โอ้สิโอ้โอ้โอ้ โอ้ย อะโอ้โหไม่หมด โอ้ยังไม่หมด เยอะจังวะ โอเคนะ ลงเลย เราต้องเริ่มหวังให้เร็วที่สุด โอเคเราวางไว้หน้าบ้านดีกว่า เพราะเราจะวางเตียงไว้ตรงนี้นะ เตาเผาวางไว้ตรงนี้ แต่เราจะหาเตาเผาตรงไหน15 14โอเค โอ้ยน่ะ เหมืองเราทำตรงไหนดีวะ เราทำเป็นบ้านดินดีกว่า นี่ เฮ้ย ไม่ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ จะวาง โอเค
เคยได้ยิน
ขุดดินต่อ เราจะวางเตียงนะฮะ ตรงนี้เป็นทางไปเหมือง ต้องรีบหาโคด่วน
นกก็นอนนกชอบนึกว่าพี่ เป็น นกก็นึกว่าพี่จะเป็นยังไง
โอเค สติ๊กไม่พอ
ไม่อยากเห็นนก นกว่าได้คุยแล้วก็พอแล้ว
ต้องรีบหาโคที่ด่วนถึงด่วนที่สุด
เลยไม่ยก ก็หมายถึงตอนเขาไม่ได้ต้อง ตอนที่พี่สอนของพี่
ฮะ เจอเหล็กแล้วเหรอ เฮ้ย หรือเปล่า โคยังไม่เจอเลย นะฮะ กี่นาทีแล้ววะ 8 นาที เดี๋ยวก็จะจบแล้ว อ้าว ขึ้นไม่ได้ นะฮะ เดี๋ยวเราทำเตียง ถ้าชอบกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย